สบายดีท่านผู้ชมสาวนุ่งกะผ้าท่านผู้ชมมาตากฝนเบิ่งตลาดนัดซุ้มโซนแคมทางนะท่านผู้ชมเนาะอยู่ที่บ้านโคกเมืองยมมาลาเบิ่งนี่สาวนุ่งแปลกตาจั้งแต่เดินเข้ามายามนี่ก็ยังมีท่านผู้ชมเว้ยปลาตุ๊กมังมีนางท่านผู้ชมหน่วยบิ่งใหญ่แม่บ่วสาวลูกมีเอี่ยนท่านผู้ชมมาเบิ่งอาหารป่านะมไม่มีอย่างนี้ ยันาวโลวูกผู้ประจักษ์มีจีก็จีกวยโอเคเขาปัน่นเข้า,านีเนึกเคนจันหละน่ะทผู้ชมดูน,ดนล้วก็ได้มามังหุนน่นง่านระดูมังห่งพักเพิกมีเมดชมพักโอ้ย ห่อส pues ้มงามลายตอ้อยตอ้อยทำผู้ส้มไม่เป๊ะหน่อไม้ออกมาเจื้อเด็กเรียกหน่อไม้คปูยังมีอยู่นะท่านผู้ส้มเป็ยามแหลงเลยค่ะนอกปงใหญ่กับปูกับแปลงมีครบเท่าก็ยังมีอ่าหอยเท้าเออเข้าในแล้วก็ปุ๊บออกมาฮะเห็นเดียวอีห่อส้มป่าแหละเนาะจะอ่อนหน่อไม้นี่เด็ครับว่ายามนี่ก็ยังมีอยู่ ความพ้อมบุกกระทั่งผู้ชมใครเคยเห็นแน่มันมีซาบปะคุณดีหลายอย่างกระปูก็มีมีหอากระปูหน่อไม้กระซดๆเลยนี่น่าเขาออกมาจากบ้านในตรงนี้ด้วยอันนี้มะอื่นตลาดนัดแล้วเนาะผูกสะออหน่อไม้ยังได้กลิ่นอยู่ได้ ไม้มันก็เดี๋ดอกแคดอกแคขาวมะฮุ่งยามมีเพื่อนไปไมีมะฮุ่งแล้วจำสิกินยามมันสูงบุกเข้าปลาคขาใหญ่กินบนหันนัาา่นแหละเอ้อปลาคังปลาธรรมชาช้าพอกินแล้วหกสิบพันสิมันตูใหญ่กว่มาม,ม,นนมันตุ่มสุ่มหลายคนกินหน่อไม้ก็ตั้งนอดบางใหญ่หไ,ไปหานั่เด้อคือได้หน่อใหญ่เท่ เลยซิม่าปะเออคากดอกดอกไม้ชดตัวปอกก็มีท่านผู้ชมตัวปอกพิพันอันนี้แล้วหอยเฮ็ดบดนั่นแหละนี่เนาะตามป้อมพิพันธามป้อมก็ยามนี่ก็ยังได้อยู่ตามป้อมดอกไม้ไล่ซิม่าแม่ละมีมดหอยแดงก็ไปหาเชื้อคือได้ลายแต่แท้อันนี้เก็บเอาต้นมัาละเอบ ตั้งได้ะนูามากกอท่านเพิ่มใส่แเ่จยานรักแล้วบ้นมึงไ้วมกินได้อยู่บุาสาวตูกไหมป่าป่าใช่สีสันงามตาคััดใชจะเชฟยู่บนี้เอาหอย <laughs> เดงก้างก็จดดงสเแด้าครับน,น,นอบุญนอสานอาหารป้าอาหารธรรมชาติปลอดภยัยบุมีสารพิษสะออนมองหงตั้งหน่วยใหญ่พี่ลึกเท่าเธอมีเมดป้าลืมเห็นอันนี้ท่านผู้ชมมาเบิ้งน้ำกาลไียายเลือกเอาเลือกอยากได้ตัวใดจะยุ่งติดใจอันติดใจนั้น โอ้ยน oh. oh, ี <dif comes mud strangely> yeah. ่กำมือแลวนี่หลอกมือแล้วบันปูนพัดตกมันนี่ฮะโอ้ยหกมือเลยจีนอกจีนางมีมือ้จีดทอดใหม่ใหม่เอืนนี่ทอดน้ำไทยนะไทยนัเลย Il, แต่ทำือโอ้ยฝนทกพี่ง้อดิยังไ้าเบิกอันซื้อซื้ออันนี้น้ำจ้าสิบพันเหรอเออเอาห้าพันลองเบิกโอ้แต่แล้วมันมันมีมันนะบอกอันนี้ไหมจนี่มันท่ากันด้วยบุญบอกอเดิ พอซีมรสชาติของลราท้าทิจใจก็มาซื้อใหม่อ้าวสอนอยูเก็บภาพบรรยากาศในท่านผู้ชมบึงสานีก้อนเนาะตลาดนัดชุมโชนบ้านโคกเฮา